การอ่านทำนองเสนาะประเภท สทุลกีฬิตฉันท์ สิบเก้า จอมทัพมัคธราชทยาทพยุหกรี ทาสู่วิสาลีนคร โดยทางอัน พระธรวะเปิดนละนิกร ไปรอจะต่อรอน อะไร เบื้องนั้นท่านคุรุวัสสการที่ชะก่อไป นำทัพชะเนไทยมคธ เข้าปราบลิชวิ ขัตยราชชน สู่เงื้อมพาดมน และโดย ไปพักต้องจากกะเกณฑ์ นิกายพระหอย แปลงเปลืองระดมโปรยประยุทธ์ ราบคาบเสร็จ ทะเสด็จลุลาดคหอุด ดมเขตบุเรศดุจ นะเดิม